จ้า
เก่งมาก
มานี่
ไปรับเอาลูก
นี่รับตังค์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 อ่ะรับตังค์รับตังค์ด้วยสวย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เห็นเด้อรุ่นนั่นเลยนี่
น้องเพชรค่ะน้องเพชรน้องพลอยค่ะ
อ่ะน้องพลอยลงมา
แม่อันนั้นอยุ่ใส
อยู่ในโหลดเดี๋ยวเชี่ยนมาก
นั่นแหละ เอานั่นมาหลอก
เดี๋ยวเอามากค่ะมาแก้
เลย
อาม่ายา
ซื้อเลย
โคตรไทยเลยนะคะ
นอนนอนนอนใช่ไหม
อ่ะแล้วเรื่องพลอยค่ะ
มาน้องพลอยลงมา
น้องพลอยไปเอามาย่าไป
เออน้องพลอย
ไม่ต้องอายลูกไม่ต้องอาย
คุณได้ยิ้มเปื่อยๆใช่ไหม
อายแม่ได้อายแม่
ไม่ก็ต้องเขินขึ้นแม่
อ่ะ น้องเพชรเอาไปให้พี่พลอยนะคะ
เอาให้น้องพลอย
ให้พี่พลอยค่ะ เก่ง
พี่พลอยจ้าก่อน
จ้าก่อนจ้าก่อนลูกจ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อน
ให้พี่พลอยนะคะเก่งมาก
จ้า
ให้พี่เลยลูกให้พี่
อย่าอมอย่า
ให้พี่นะคะ
เลยอ่ะ
เป็นไหนผู้จะว่า
มันเป็นอีหยัง
มาจอดเซเว่นแล้วก็มึนตา
ไอ้ย่า
เด็กกำไรตัวนั้นแม่
แล้วก็ถ่ายรูปน้ำแฟนคลับ
เดี๋ยวมีของเล่นมาให้ด้วย
นั่นนั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่น
เพิ่นออกจากรถเก๋งมาเพิ่นเห็นเพิ่นถ่ายเพิ่นมาจอดปั๊ม
จ้าครับ
เขาใส่เป็นนะคะแม่เขาจะรู้ว่าเขาต้องเอาใส่
แหวนแหวนแหวน
ใส่แหวนเลย
แหวนแหวนแหวนกับแหวน
ยาย
แหวนกับย่าเลย
แหวนย่าใส่ได้เอาไปเลยย่าบอก
ใส่นิ้วใส่นิ้ว
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ไหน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 
นั่นเห็นว่ากองเต็มพื้นด้วยนะ
ใครใคร
ใช่
โอ้เขาดูรูป
ดูตัวเอง
ตัวจริงเขาเล็กมาก แต่เวลาออกคลิปน่ะเขาตัวเขาจะโต
นี่เปิดดู
อุ้ย